หนึ่งเดียว
เอา ดูชม
ยกสี่แล้วนะครับท่านผู้ชม
ยกที่สี่ครับ
ยกสามครับ
เอาสาม
มาดูครับไฟบอกยกไม่มีครับยกสามนะครับ
เพชรบ้านดุงหมอออฟนกสั่งลุยนี่แดงสันติเล็กบังสั่งลุยก็น้ำเงินแล้วค่ะ
เอาละครับ เพชรบ้านดุง เป็นยังไงครับสันติเล็กลงล่าง
10,000 กับ 800ไปกับ
อาจารย์ชาติชัยก็พยายามจะเร่งให้ออกอาวุธครับ หนึ่งยกครึ่งทางแล้วนะครับ ยกที่สามครับ กรรมการหนุ่มรูปหล่อจากค่ายบดินทร์ครับสิงห์เอกสุนทรนะ ค่ายบดินทร์เดชาครับจังหวัดยโสธร แต่ก่อนค่ายนี้มีมวยนะครับมีค่ายมวย หนึ่งเดียวมาเท่าไหร่น้องเดียว ตัวคุณวางไว้เลยก็ได้ครับ ตัวต่อไปก็โชกุนวินุบลนะครับกับหนึ่งเดียวปอสันติ ตอนนี้ก็โชกุนมาวางไว้ 3,000 ทางด้านหนึ่งเดียวรับทราบเก็บมาด้วยนะครับ 3,000 โอ้โหจังหวะสองครับ เพชรบ้านดุงครับ เอาละครับเอาคืนเราครับสันติเล็ก เดินเหมือนกันครับ เอาโอ้ยแข้งขวา เพชรบ้านดุงเนี่ยแก ลูกหากินขวายาวๆนี่ใช้ได้นะครับ ขณะที่สันติเล็กก็ไม่ธรรมดาครับจะโต้ด้วยขวาเหมือนกันครับ น้องอาร์มหนองมะนาว วันนี้ก็มา
ต้อนรับด้วยนะครับโซนนั้นก็วันที่ 30 กันยานะท่านผู้กองวุฒิชัยโดมหนองแคนขี้เหล็กนะต้อนรับน้องอามหนองมะนาวด้วยครับพร้อมด้วยทีมงานฝั่งขามใหญ่ด้วย
เอาละครับมา พักก่อนครับให้น้ำครับ
สามยกผ่านไปนะคะ ก็ตามที่แจ้งไปนะครับ
มาแดงมาแดง
คุณวิหกค่ะ
เล่นโจมยกเนี่ยฟังเสียงว่าบอกมันเดือนว่าเดือนจะโจมล้วนล่ะ โจม หาเว้ย
โชกุนกับหนึ่งเดียวตอนนี้โชกุนวางไว้ 3,000 นะครับหนึ่งเดียวเก็บมาด้วยนะครับ จากนั้นก็แซกสิริบลกับแฟรงค์ต่อ ตั้มขอนแก่นนะครับ
ครับ
แล้วก็ซุปเปอร์ต้อมอซอลีครับกับดาบเอมุกดาหารนะครับ แล้วก็ไปของฝากสทวินัยบิงบูลกับก้องสยามวอวันนิมิตนะครับ ตามด้วย เสือบาสกับทางด้านเพชรวีรชัย
ครับ และต่อจากนั้นหลังจากจบคู่สำคัญแล้วคุณอย่าวิหกมาเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่นะครับหมวดต้นกล้าจะมา หลังจากจบคู่ของเสือบาสกับเพชรวีรชัย
ก็คงต้องเอามาใหม่ครับคุณนิหกครับ
คุณวิหกเอามาใหม่ค่ะเราจะนับจาก 19-20 ไป เริ่มใหม่ หลังจากจบคู่ของเสือบาสกับเพชรวีรชัยนะครับจะตัดเข้าสู่ โหมดคู่ของต้นกล้านะคะ มาแจ้งเพิ่มเติมใหม่ด้วยค่ะ
ก็ คู่ตกหล่นคู่เก็บตกนะครับจะต่อจาก ทางด้านเสือบาสกับเพชรวีรชัยนะครับ
โอ้19โตโต้กับหยกเพชรเนาะที่เรียงไว้
ยกสี่
20 เพชรข้าวเหนียวกับเพชรไอดิน
มาดูเกมยกสี่ครับเกมนี้ต้องเดือดแล้วครับยกนี้ต้องออกอาวุธเยอะๆครับ
ตามครับยกที่4
โอ้โหแข้งขวาของสันติเล็กครับ โดนเหมือนกันครับเพชรบ้านดุง ใครจะออกได้เร็วกว่ากันครับคู่นี้น่าติดตามเหลือเกินนะ ส่วนใหญ่จะเล่นนอกกันครับ ในยังไม่เห็นครับเล่นอาวุธยาวเป็นส่วนใหญ่ครับ เอาละครับดูในบ้างครับตอนนี้เอา สันติเล็กล็อกรวบใต้ปีกเอา เอาละครับกองเชียร์จากบ้านผาโคมเสียงดังขึ้นครับ
โอ้โห มาแล้วครับมุมนี้มาแล้วครับ
เอาละครับ สันติเล็ก เอาขวาหลุดครับ ขณะที่เพชรบ้านดุงก็ กัดกัดกันกันเอาไว้
ยกสี่ครับ10,800กับคู่นี้
โอ้นี่ครับหันมาเล่นอาวุธยาวอีกครับ โอ้คนละทีดีคนละแข้ง โอ้โหดูครับ หมัดกับแข้งครับ เททิ้งลงไปครับ ทีมงานของสันติเล็กบอกเดินเดิน ดูครับใจสั่งของทีมงาน อ้าวนี่ครับมวยไทยเขาบอกว่าล้มต้องอยู่ข้างบนครับ ยังบังได้ครับ
ยังบังเก่ง
ขวายาวๆ ทีมงานโอ้โหนี่ครับ
ทีนี้ ผ่านไป4 ยกครับ
สี่ยกใหญ่ๆผ่านไปครับ
โอ้นี่ครับ โกโก้ แพ้ 27เนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นมวยฮอตนะมาอยู่กับเสี่ยก๊อฟครับ เปลี่ยนสีเสื้อเป็น บั้งไฟโก้ ช่างนุ่นศรีสะเกษครับ มวย เอกของค่าย ก๊อฟสายมูลสนุกเกอร์คลับครับ สูงยาวครับ แล้วก็ในอนาคต ชุดใหม่ๆก็น่าติดตามนะ ค่ายมวยของ เสี่ยก๊อฟสายมูลนะครับจาก อุตสาหกรรมเทคโนโลยียโสธรนะครับมี บอเทคโนโลยีอุตสาหกรรมยโสธรก็จะมี แผนกเกี่ยวกับกีฬาฟุตบอล แผนกมวยไทยแล้วก็ ศิลปินนะครับศิลปินเป็นนักร้องนะครับเชิญอาจารย์สิงห์ดำให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึง
ก็จะมีดร.สนุกสิงห์มาศนะครับเป็นเจ้าของนะครับโรงเรียนที่นั่นนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็สอนพิเศษอยู่ที่มหาสารคามด้วย ราชภัฏสารคามโดยดร.สนุกสิงห์มาศนะครับ
เจ้าของเพลงดังหลายเพลงนะอาจารย์สนุกนี่
ครับ คอยน้องที่ช่องเบ็กครับสนุกสิงห์มาศ
<laughs> ก็แค่เศษผ้าอะไรประมาณนี้
คนละอัลบั้มแล้วครับคุณเหี่ยวครับเขามา cover แล้วครับอัลบั้มเมื่อกี้ที่บอกไป <laughs> สงสัยเป็นช่องตาอูแล้วครับคนละศิลปินแล้วครับ
แค่เศษผ้าในดัง
เอา
ดัง
สองยกสุดท้าย นี่
ขอเป็นตัวแทนประมาณนี้ อาจารย์สนุก
แดงนี่เพชรบ้านดุงพอนกสั่งลุยน้ำเงินสันติเล็กบังสั่งลุย
โอ้ดูครับ
ยกสุดท้าย
ยกนี้ต้องเอาให้ขาดนะครับ ทั้งเพชรบ้านดุงแล้วก็สันติเล็ก ทีมงานของสันติเล็กบอกเดิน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  แต่สันติเล็ก อ้าว ลงทีไรแกก็อยู่ข้างล่างทุกที มา สันติเล็ก ลูกท้อมีไว้ให้มันถือครับ ลูกท้ออยู่ข้างยาหม่องครับ
มันก็บ่ต่อย
เอาละครับทีมงานจากหาโคมครับ สั่งเดินตลอดครับ สันติเล็ก เอาละพยายามจะเดินแล้วนะครับเข้าไปล็อก พี่น้องบ้านผาโคมาเยอะวันนี้ ทีมงานผู้ใหญ่ใต้ทองทีมงานบางสั่งลุย กำลังใจล้นเปี่ยมนะครับสันติเล็ก เอาละครับวิ่งใส่แล้วครับตอนนี้ สันติเล็กเวลาเหลือน้อยครับ เวลาเหลือน้อยรีบต่อยรีบเอาคะแนน โอ้โหแข้งขวา เอาละครับแจกใจให้กันครับ ชาติชายอาทิตย์ตั้งจากสามชายผู้ให้คะแนน ใจดีเพชรบ้านดุงพอนกสั่งลุย
ยินดีด้วยครับให้กำลังใจสันติเล็กด้วยนะครับ
ถือว่าขึ้นชั้นครับวันนี้ทำดีที่สุดแล้วครับ